พบกับปวยนะคะกับช่อง Ford Bouy อีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมรถที่จะส่งมอบกันอีกแล้วนะคะ และก็พาไปชมกับรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีนะคะ ก็คือตัว Everest Sport ตัวนี้จะเพิ่มแพ็กเกจนะคะ เป็นแพ็กเกจ B ราคาของเจ้าตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,484,000 ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวแพ็กเกจ B นั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 58,000 ค่ะมาชมกันคันนี้ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่มในส่วนของกระจังหน้านะคะ FORD หรือว่าตัว Raptor ตรงนี้จะไม่มีไฟนะคะก็คือลูกค้าไม่ได้เพิ่มไฟนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ โคมไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะให้นะคะเป็นตัว C clamp นะคะแบบ LED daytime running light นะคะ แสดงผลทั้งวันเลย แล้วก็ในส่วนของโคมนั้นนะคะ ก็จะเป็นโคม multi reflector นั่นเองค่ะ โคม multi reflector นะคะก็ให้ความสว่างเช่นเดียวกันมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด 4 จุดแม็กนะคะ ตัวเดิมนะคะจะเป็นขอบ 20 ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กแบรนด์ไทยนะคะยางตัวนี้ก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ 27555 R20 นั่นเอง ก็ตามการใช้งานของลูกค้ากระจกมองข้างจะเป็นตัว Blind Spot แล้วก็กล้องด้านข้างนะคะ360 องศาที่เพิ่มเข้ามา หน้าจอตรงกลางยังอยู่ที่ขนาด 12 นิ้วนะคะที่เพิ่มเข้ามา ตัวนี้ wrap นะคะที่ราวหลังคาด้านบน แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะจะเป็นของแท้เลย ของเดิมของตัว Everest นะคะ ตัว Kick Sensor มีมาอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้เพิ่มจากตัวแพ็กเกจนะคะ เพียงแต่ว่าตัวด้านหลังเบาะแถวที่ 3 นะคะ จะเป็นแบบ manual เองท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ กล้องด้านหลังตัวอักษรด้านในตัวนี้จะเป็นสีกราไฟต์นะคะ ซึ่งจะมีสีเดียวกับตัว Everest Wildtrak นั่นเอง แล้วก็ไฟตัวนี้จะให้มาเป็นไฟตัวเดียวกับ Titanium Plus เลย ก็จะเป็นตัว LED Signature นะคะ คาดเต็มด้านหลังเลยค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ด้านหลังนะคะอีก 4 จุดนะคะสำหรับตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นให้ใครกำลังหารถอยู่รีบใช้รถทักมาได้เลยค่ะ สอบถามได้เลย ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ